คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามยอดฮิตนะครับจากลูกค้านะครับกับรถ haval H6 นะครับผม
ค่ะว่ามีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรเด็ดๆกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
คำถามที่1ครับรถ haval H6 เป็นรถระบบอะไรครับ
เป็นรถระบบที่เป็น HEV แล้วก็ PHEV นะคะ2ระบบค่ะ
ครับผมซึ่งระบบ HEV ก็คือจะเป็นในส่วนของระบบไฮบริดนะครับซึ่งไฮบริดเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำมันนะครับไปปั่นกระแสไฟของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับมีกำลังไฟพอมีกำลังไฟเสร็จแล้วทีนี้ก็จะตัดในส่วนของน้ำมันจะใช้ในส่วนของเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดแทนนะครับซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยครับจะมีความจุที่ 1.69 กิโลวัตต์อาวนะครับส่วนแรงม้าก็อยู่ที่ 213 แรงม้านะครับแรงบิด 530 นิวตันเมตรครับผมซึ่งในส่วนของไฮบริดจะชาร์จไฟไม่ได้นะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ Plug-in Hybrid นะคะก็คือตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านนะคะซึ่งใช้เวลาชาร์จประมาณ 4-5 ชั่วโมงแต่ถ้าชาร์จตาม DC หรือตามปั๊มนะคะตู้ชาร์จก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะซึ่งแรงม้าของเขาอยู่ที่ 326 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรค่ะกำลังแรงไฟฟ้าอยู่ที่ 34 กิโลวัตต์อาวนะคะในส่วนของรุ่น Plug-in Hybrid ค่ะ
ข้อที่ 2 อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นในส่วนของ haval H6 นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับก็คืออัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 19 กิโลต่อลิตรนะครับก็ทางนี้นะครับขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งเท้าของแต่ละคนนะครับก็คือจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็คือจะไม่เท่ากันเนาะจะต่างกันนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ Plug-in Hybrid หรือ PHEV นะคะถ้าในกรณีที่เราเลือกใช้โหมดของ HEV เนี่ยก็คืออัตราการสิ้นเปลืองจะไม่แตกต่างกับตัว HEV สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ EV โหมดไฟฟ้า 100% เราสามารถวิ่งได้ 201 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งที่ชาร์จนะครับผมว่าตัวที่ชาร์จจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะตัวหัวชาร์จไฟฟ้านะคะคือเขาจะมีเป็น2หัวนะคะหรือเรียกว่า CCS นะคะจะเป็น AC นะคะถ้า AC เนี่ยจะเป็นการชาร์จไฟบ้านใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการชาร์จนะคะในการชาร์จ 1 ครั้งแต่ว่าถ้าเป็น DC นะคะก็คือจาก0ถึง80เนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วก็ถ้าในช่วงแบบเทศกาลนะอาร์ตเผื่อบางทีแบบว่าตู้ชาร์จตาม DC เต็มนะคะเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปชาร์จไฟฟ้าก็ได้เนาะอาร์ต
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นปลั๊กอินก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งน้ำมันและทั้งไฟฟ้าเลยนะครับถ้าเกิดว่าไฟฟ้าเราหมดนะครับก็คือตู้ชาร์จเต็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็สามารถใช้น้ำมันได้นะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
จะพามาดูในส่วนของฝาถังน้ำมัน
ก็คือ ฝั่งตู้ชาร์จไฟเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะคะแล้วก็ฝั่งเติมน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของรถค่ะ
ซ้าย นะครับผมในส่วนของน้ำมันก็คือสามารถเติมได้ตั้งแต่นะครับ
ใช่
E20 นะครับแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95นะครับผม
นี่นะคะระหว่างเราจะเปรียบเทียบการเติมน้ำมัน 1,000 บาท ระหว่าง PHEV แล้วก็ HEV
ครับผมถ้าเกิดว่าในส่วนของนะครับสองรุ่นนี้นะครับใครจะวิ่งได้ไกลกว่ากันนะครับอันนี้คือต้องบอกเลยว่าในส่วนของ PHEV นะครับหรือว่า Plug-in ของเรานะครับคือสามารถวิ่งได้ไกลกว่าแน่นอนครับเพราะว่าใช้งานได้2ระบบเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟฟ้านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งการวิ่งน้ำมันก็ตั้ง 201ขอโทษค่ะ การวิ่งไฟฟ้าได้ตั้ง 201 กิโลใช่
201 กิโลต่อ1 ชาร์จนะครับผม
ใช่ค่ะหลังจากนั้นค่อยต่อไปเป็นน้ำมันก็ได้
ครับ ใช่ครับก็คือถ้าลูกค้าใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะครับหรือว่าจะวิ่งไปเที่ยวหรือว่าวิ่งออกนอกเมืองนอกต่างจังหวัดนะครับอันนี้คือต้องบอกเลยว่าวิ่งได้ระยะไกลแล้วก็ประหยัดแน่นอนครับ
อ่าฮะ ถ้ายิ่งใช้ในเมืองนะคะ แทบจะไม่ได้แตะน้ำมันเลย
ครับผมก็ เราได้รีวิวจากลูกค้าเนาะลูกค้าเขาจะบอกว่าได้
ใช่
plug-in ไปใช้นะครับก็คือใช้งานในเมืองเนี่ยแทบจะไม่เติมน้ำมันเลยครับก็คือน้ำมันเนี่ยเติมไว้
อ่าฮะ ใช่ เติมมัน 200 บาทติดถังพอค่ะ
200 บาทติดถังไว้นะครับแต่ว่าในการใช้น้ำมันเนี่ยก็คือจะใช้บ้างนะครับก็คือให้ตัวน้ำมันเนี่ยมีการใช้งานบ้างนะครับ
อ่าฮะ
ข้อที่3 H6 PHEV สามารถนอนในรถได้หรือเปล่านะครับเราจะพาไปดูกันนะครับว่าของเราสามารถนอนรถได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้เตะใต้ท้องรถชื่อ ถ้าเราอยากจะนอนในรถนะคะ เราสามารถพับเบาะนะคะ อาร์ตพับเบาะ สองฝั่ง ปรับ ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ ใช่เป็นแนวราบเลยนะคะ
นอนในรถได้นะครับ ใช่ครับ
ใช่แต่เพียงแค่ว่าเราจะมีทริคในการ เปิด เขาเรียกว่าอะไรสตาร์ทนอน
ใช่ครับ สตาร์ทนอนนะครับว่าจะ
ใช่โดยใช้โหมด EV
ใช่ทำกันยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถของ H6 นะครับ PHEV หรือ Plug-in ของเราเองนะครับผมตอนนี้เราสตาร์ทรถแล้วหน้าจอที่ Ready แบบนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของตัว Hybrid นะครับก็จะขึ้นคำว่า HEV ที่หน้าจอของฝั่งคนขับนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะนอนในรถเนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานแบบไหนพี่ปอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะแนะนำให้ลูกค้านอนในรถเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะครับ
ถ้าในกรณีที่ลูกค้าแบบไปนอนแคมปิ้งแล้วอยากนอนในรถนะคะพี่บอลแนะนำให้เปลี่ยนจากระบบพลังงานไฮบริดนะคะเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้จะถือว่าปลอดภัยที่สุดในการที่เราจะนอนในรถ
ครับผม
คือไม่แนะนำให้เปิดใช้ระบบไฮบริดนะคะเพราะระบบไฮบริดเขาจะใช้ทั้ง น้ำมัน แล้วก็พลังงานไฟฟ้าสลับกันไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะเกิดมลพิษเข้ามาตัวท่อไอเสียกลิ่นจะเข้ามาในรถแล้วเกิด
เขาจะดูดก๊าซเข้ามาในรถเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยจะแนะนำให้เปิดปรับเปลี่ยนเป็นโหมด
นะครับ
EV 100%
พลังงานไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือสรุปก็คือเราเปิดเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเราดูที่หน้าจอคนขับให้มันขึ้น EV ตรงนี้จะปลอดภัยที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
มีคำถามครับ
ครับ
โหมด EV กับโหมดไฮบริดปกตินี่ความเย็นของแอร์ต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันค่ะไม่ว่าเราจะเลือกใช้โหมดไฮบริดหรือเลือกใช้โหมดพลังงานไฟฟ้าความเย็นของแอร์ก็คือจะมีความเย็นฉ่ำเท่าๆกันเลยเขาจะไม่ได้แยกว่าแบบเอ้ยถ้าเราจอดรถต้องการนอนเงี้ยคือเป็นพลังงานไฮบริดจะเย็นกว่าหรือพลังงาน EV จะเย็นกว่าเพียงแค่ข้อแนะนำวิธีใช้ที่ถูกต้องที่สุดในกรณีที่ต้องการจอดรถนอนอะไรประมาณนี้ค่ะวิธีที่ถูกต้องที่สุดคือจะต้องเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เพราะมันมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว HEV คือบางทีเครื่องยนต์ทำงาน ท่อเขาเรียกว่าท่อไอเสีย เขาจะตีกลับเข้ามาในรถ แล้วทำให้เกิดมลพิษในรถ อาจจะทำให้เกิดอันตรายในขณะที่นอนก็ได้ เราก็เลยจะแนะนำที่ถูกวิธีถูกต้องที่สุดก็คือให้เปลี่ยนโหมดพลังงานเป็นพลังงาน EV นะคะ พอเราเปลี่ยนจากด้านนี้หน้าจอด้านคนขับเขาจะโชว์เป็นรูป EV
EV ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้อควรระวังใช้ไฟของรถเนี่ย ยังไงบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อนะคะ คือบางท่านเข้าใจผิด อาจจะแบบแค่กดตัว push start ให้ไฟเข้ารถแต่ว่าไม่ได้ขึ้นคำว่า ready ถ้าเทียบไปในการสตาร์ทรถคือต้องเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถนะคะ แต่ถ้าเรากดแค่หนึ่งครั้งโดยที่ไม่เหยียบเบรกเนี่ยเขาจะเป็นแค่ตัวแบตเตอรี่2โวลต์อ่ะเขาเอามาหล่อเลี้ยงไฟในรถแค่นั้นเอง
ก็คือแบตเตอรี่มันแบตเตอรี่12 โวลต์เนี่ยเขาจะดึงไฟมา
ใช่
<coughs> นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยมันจะไม่ได้มีความเย็นฉ่ำก็คือจะมีแค่ลมออกมาเฉยๆเนาะ
ใช่ถาม ใช่ถามว่าฟังเพลงได้ไหมเปิดแอร์ได้ไหมเปิดได้นะคะถ้าเราไม่สตาร์ทรถใช่แค่เปิดระบบไฟ แต่ว่าพอแบบใช้ไปสักนานๆ20 นาที 30 นาทีเนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่ 12 โวลต์หมด เราจะไม่สามารถทำการสตาร์ทรถได้
ครับ
วิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือให้สตาร์ทรถขึ้นคำว่า ready แล้วก็ให้เปลี่ยนโหมดพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ สามารถจอดได้คือแบบจอดพักชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือแบบจอดนอนแบบ 8 ชั่วโมงเลยก็ได้ ซึ่งแบตเตอรี่ถ้า 8 ชั่วโมงจริงแบตเตอรี่หมดประมาณไม่ถึง 10%
ครับผม
นะคะ ใช่คุ้มมากนะอาร์ตเนาะ
คุ้มมากใช่ครับ
ค่ะ
ข้อที่4ระหว่าง H6 HEV หรือว่าจะเป็น H6 PHEV แตกต่างกันตรงไหนบ้างเอาสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะครับก็คืออันดับแรกนะครับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบ Star Matic นะคะ
ครับผมไฟหน้า LED นะครับผมเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันมีให้นะครับก็คือเซ็นเซอร์ทั้งหมดจะเป็น12จุดเนาะ
ใช่ค่ะ
หน้า6หลัง6 นะครับ
หน้าหกหลังหก
แล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันก็มีให้นะครับเป็น blind spot มีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างพี่ปอน
ใช่ ใช่ค่ะ มีทั้ง ทีนี้ข้อแตกต่างแล้วนะคะ
ข้อแตกต่างก็จะมีตรงตัว ฝั่งที่ชาร์จนะครับ
PHEV ใช่ค่ะ เขาจะมีตัวที่ชาร์จไฟฟ้านะคะ แล้วก็อีกตัวนึงลงมาจะเป็นยางนะคะ ยางตัวนี้ถึงแม็กจะลายเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างกันที่ยางนะคะ เพราะว่ายางตัวนี้เขาจะเหมาะสำหรับรถไฟฟ้านะคะ ใช่แล้วก็ส่วนข้อแตกต่างในส่วนของระบบนะคะ ก็จะเป็นที่การเลือกโหมดการขับขี่ว่าเราจะขับขี่เป็นในส่วนของโหมด HEV หรือ EV 100% แต่ถ้าในกรณีที่ EV ที่เป็น 100% หมดนะคะ ระบบเขาจะปรับเปลี่ยนไปเป็น HEV ให้โดยอัตโนมัติเลย อันนี้คือข้อแตกต่างและข้อเหมือนของเขาระหว่าง HEV กับ Plug-in Hybrid ค่ะ
5 Haval H6 มีส่วนลดสูงสุด 300,000 บาทจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ ในส่วนของ PHEV นะคะ ถ้ากรณีซื้อเงินสดส่วนลดไปเลย 300,000 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ก็จะมีช่วยผ่อน 14,000 บาท 10 เดือนนะคะ รวมมูลค่า 140,000 บาท
ในส่วนของ จะเป็น ตัว HEV หรือ Hybrid นะครับก็คือส่วนลดเงินสดนะครับ 200,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของจัดไฟแนนซ์นะครับก็คือจะมีในส่วนของดอกเบี้ย 0% เมื่อดาวน์ 25% ขึ้นไปนะครับ 4 ปีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่วยผ่อนเหมือนกันนะครับช่วยผ่อน7,000 บาท 10 เดือน รวมทั้งหมดมูลค่า 70,000 บาทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเนี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ย 0% 4 ปีเลยนะคะดาวน์ 25% ใช่ค่ะ
ใช่ครับ 4 ปีเมื่อดาวน์ 25% นะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาทางแฟนเพจ
ที่บนที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาทางที่ I am Art หรือว่า I am Pon ได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ หรือติดต่อเข้ามาที่ GWM ขอนแก่น PIJITPHET นะคะ
หรือว่า I am ท่านอื่นนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะมี I-AM คอยให้คำปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับก็คือจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
คลิปหน้าเจอกับใครหรือเราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย